สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้นะคะก็เป็น วันเสาร์นะคะ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ นี่หนุ่มหล่อนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เดินทางมา หลังจากกลับไปตั้งแต่ ปีใหม่นะคะ ไม่ใช่กลับไปตั้งแต่ เออ ปีเก่าปีใหม่นั่นแหละเนาะ นี่ทางทีมผู้บ่าวบ้านนาก็เตรียมไปวัดนะคะ กับย่าอาชินะคะป้าไทยบ้านไปวัด
ชวนได้ไหม เอากล่องใหญ่ไปน้ำหมด
บ่ว่าไป เอากล้องน้อย
เอาขาไปทีนี้เอาทั้งไว้เอาทั้งคลิป
ป้า เอาไว้อันละมันไม่ทันเพนเลยละเอาไม่เอาไม่เอา
พระนุนะคะ
ทันเพนเลยละ
คืนมาวันนั้นได้เมื่อวานได้เป็นหมื่น
อันนี้แหละจำท่าเข้าไป
หมดหรือยังเสือ
ไปเข้ากับพระเดชได้
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อว่าจะไปช่วยขนอยู่
อันนี้ก็เป็นข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์
โอ้โห
อันนี้ก็เป็น
เสือป้าหอบฟางอะ
น้ำพริก
โอ้โ
ไรมา
น้ำพริกปลาทูสูตรสุรินทร์
ห น้ำพริกปลาทูสูตรสุรินทร์นะคะโอ้ย
อันนี้คือผัด
จะได้ลวก
ผัดแห้งมาแล้ว
จะได้ลวกผักแล้วเนี่ย
อืม
เหรอ
สามารถกินได้เลยแล้วก็ ทำน้ำยาขนมจีนก็ได้
อ๋อ ปิดไฟด้วยนะ
โอ้ฟักทองน่ากินเนาะ
ไปแล้วนะแล้วมานะ
อ่าไปแล้ว
เดี๋ยวมานะ มันจะประทานน้องครู
เออเดี๋ยวเสือจะไปเตรียมงานวันเด็ก
โทรบอกมันแล้ว
ไปใส่บาตร
นั่งหลัง
ไปวัด ก็จะมีทีมแม่บ้านเนาะปุ๊นะคะ ย่าอาชีพป้าไทยบ้านนะคะ ผู้บ่าวบ้านนานะคะ เป็นคนขับรถพาไปนะคะ
โอ้ฟักทอง นึ่งวางขมงหลงเพลง ไอร้อนๆน่ากินมากเลยนะ
นึ่งฟักทองเหรอ
เออดูดิเขานึ่งฟักทองไปใส่บาตร้เนี่ย
โอ
นี่คือที่ขนมาจากบ้านนะฮะอันนี้ก็จะเป็นถั่วพู
โห ไหนถั่วพู
นี่นี่ถั่วพูนี่นี่ ถั่วพู
เออ มะเขือ
มะเขือ
เออนี่แหละมะเขือนี่แหละแม่ดาอยากปลูกนะ
เออ
เอาเอาพันธุ์มันมาไหม
ไม่ได้เอามามันยังไม่แก่เดี๋ยวรอให้มันหมดฤดูกาล
เหรอ โอ้ยแม่ดาเคยปลูกแล้วมันดกดกนะ
ใช่ เก็บขายทุกวัน
อืมแม่ดาเคยปลูกแล้วมันดกมากเลย แล้ว
เนี่ยที่บ้านเก็บขายทุกวันเลยเนี่ย
แล้วสีมันก็น่ากินด้วยนะนี่
อืม แล้วข้อดีของมะเขือนี้ไม่ดา
เออ มันว่าไง
คือมันแบบ สมมติเราลืมเก็บจนลูกมันใหญ่อะมันก็ยังอ่อน
เออ โอ
มันไม่แก่มันมะเขือเปราะนี่คือข้อดีของมะเขือนี้
้ นี่ไงลูก นี่นี่ลูกใหญ่นี่แก่ไหมนี่
ไม่แก่
เดี๋ยวจะเอาไปตากแห้งทำพันธุ์นี่เออนั่นน่ะนะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเหรอ แต่เนื้อมันยังขาวอยู่นะ
ไม่เราก็เอาไปปล่อยไว้ให้มันแห้งก่อน ปล่อยไว้ให้มันมันจะแก่ของมันเอง
อ๋อ
เราเก็บ
อ่าอ่า
เอาเก็บไว้แล้วเดี๋ยวมันก็แก่ของมันเองแล้วเราก็เอาเม็ดมันไปหว่าน
อ๋อ เออนี่แหละนี่แหละ แล้วก็มีถั่วถั่วลายเสือเนี่ย
อ๋อถั่วลายเสือที่เราปลูกปีที่ผ่านมาน่ะ
อ่าแล้วแล้วตอนนี้เมล็ดพันธุ์เราไม่ได้เก็บไว้แล้วเหรอ
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
เอามาใหม่เลย
เพราะเราย้ายบ้านบ่อยใช่ไหมเออเดี๋ย่วเดี๋ยวเอามาใหม่
ใช
อันนี้ถั่วลายเสือ
เอามาใหม่ อุ้ย
แล้วก็อันนี้มะนาว นี่มะนาว
มะนาวแล้วอันนั้น
แล้วก็หอมแดง
หอมแดง อ๋อ
หอมแดง
ของฝากของตาอันนั้นคืออะไร
อันนี้ก็เป็นหอมแดงต้น อันนี้หอมแดงต้นไว้กินกับน้ำพริก
อ๋อ
ทำกับข้าว อันนี้มะกอกน้ำ
อันนี้คืออะไร อ๋อ
บางคนเรียกมะกอกป่าหรือมะกอกอะไรไม่รู้ ที่บ้านเรียกมะกอกน้ำ เรียกตามเขาเลย เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนเนอะมันจะเป็นไอมา
น่ากินมาก เอฟ ซี ส่วนมากนะนี่
เดี๋ยวเราก็มาประเดิมนะครับเพราะก็เอาไปใส่บาตรแล้วนะฮะ
เออ ลองชิมก่อนไหม
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้านะครับผมนะได้ของมาฝากสวมาฝากครัวกลางนะฮะ
เอาเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยเสือ
คุณการจมนคุณรัตนาพรคุณจันดีนะฮะ คุณยุพานะครับผมนะครับ
ไปไปช่วยด้านหน้าป้าอยู่
คุณวิรุตนะฮะ คุณณัฐวรรณนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับไป
ป้าอยู่ทางนู้น เดินมาเอาไม้กวาด
เอาเหรอ
อืม
เสือจะขับรถไปลงขนมอะขนมอยู่ท้ายรถน่ะ
อืม
จะฝากดาด้าถือกล้องไปด้วย
ลงลงทานบ่ ลงทานบ่
อืมฮะเออเออคือเขาแจกแจกอะไรอ่ะ
อืม ค่ะ เสือจะเอาขนมไปลงนะคะ ขนมวันเด็กนะคะ วันนี้ ของขวัญวันเด็กของเรา เยอะมาก เดี๋ยวแม่ดาลัดไปทางนี้เด้อ เราก็เดินลัดนะคะ เราก็จะลัดเลาะไปทางนี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเราลัดเลาะมาทางนี้นะคะ นี่ของขวัญวันเด็กนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย นี่ ไปแบกมาแล้ว หมดร้านเลยไปเหมามาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งสี่สิบท่านนะคะ แม่ดาไม่ได้หาย เออ ก็แจกไม่ได้ขาย หมายถึงว่าไปเหมามาหมดร้านเลย เหมามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะ ต้องขออภัยคุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณการจมนนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ มาแล้ว
เอาขนมไว้ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ ขนมทางนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ Good morning
Morning
อ๋อวันนี้เหรอ
เออ น่าจะป้าจับแล้ว
อ่านะฮะ เดี๋ยว เราไปขนขนมลงมาไว้ที่เต็นท์นะฮะคุณผู้ชม ไอ เรียงได้เลยใช่ไหมไม่ต้องมีอะไรใช่ไหม
เออ ป้าป้าเลี้ยงตั้งแต่เช้ามาเลี้ยงก่อนใครเลย
เหรอ อ๋อป้ามาตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ตั้งแต่เช้ามืดเลย
อ๋อ ไม่ได้ไลฟ์ด้วยคลิปด้วยเหรอโอ้ยเราไม่ได้ถ่ายคลิป
เออน้องไลฟ์ทั้งคลิปเดี๋ยวแม่ดากวาดก่อน
เอ้ยเราลืมกดไฮไลท์เนาะ
เออ
เออทำไมเราไม่กดไฮไลท์เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวแม่ดาขอกวาดก่อนนะคะ
มันไม่เปิดไอออกปากเลย ตามหลักแล้วอุณหภูมิคนเราก็น่าจะประมาณสามสิบห้า ตอนนี้สิบสององศาจ้า นี่
หนาวหนาวหนาว ที่นี่หนาวกว่าที่สุรินทร์
นี่หนาวกว่าที่สุรินทร์
ใช่เพราะเปิดเปิดเช็คอุณหภูมิทุกวันน่ะจะเห็นว่าที่เนี่ย สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดแต่ที่สุรินทร์คือยี่สิบ
รีบไลฟ์ก่อนลุงมาเดี๋ยวลุงร้องเพลงอีก
ทั้งหมดสิบเอ็ดแพ็ค เพราะวันนี้วันที่ แล้วดาววันนี้ที่เท่าไหร่
วันที่ สิบเอ็ด
นั่นแหละพี่เสือก็เลยซื้อขนมสิบเอ็ดแพ็คเป็นเลขสิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โปสเตอร์ backdrop ที่เป็นป้ายด้านหลังสวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะนะก็เรียงขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าวลืมลืมดับรถ ลืมดับรถ
ลืมดับ เออ
เดี๋ยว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  คุณผู้ชมเสือลืมดับรถ โอ้ตายตาย เอามุมไหนให้เห็นสวยๆเดี๋ยวนะขออนุญาตไปเก็บรถก่อนแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี โอ้ อยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่เสือเก็บรถ
โต๊ะครับผมเขาอ่าของพี่อนุวัฒน์ครับกล้วยทอด แต่เราโต๊ะเรามันไม่มีแล้วไง
ไม่พอไหม
มีไหมอะป้าดา
หมดแล้วเหรอ
ต้องไปเอาวัดเนาะ
เพราะว่าลุงพันธุ์น่าจะเอามาหมดแล้ว
ที่วัดเหรอฮะ
ไม่ที่ที่ของเรา
ที่ของเราน่าจะหมดแล้วไปเอาวัดไหมล่ะเดี๋ยวผมไปเอา เผื่อที่อื่นเข้ามาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสอบถามดู
ลองถามลุงพันธุ์ดู ลองถามลุงพันธุ์ดูว่าเอามาหมดหรือยัง
ไม่แต่เราก็เตรียมเผื่อไงเราไม่รู้ว่าใครจะมาอีกอะ
แล้วเลยพี่เออเออลุงพันธุ์บอกว่ามีโต๊ะอยู่
มีโต๊ะเขาน่าจะเอามายังไม่หมดน่าจะยังไม่เอามา
ไม่มีแล้วนะ เจงครับเจงเดี๋ยวเขาไปหาดูโต๊ะแป๊บนะ
โอ้ย โอ้ย มันติดติด
ป้าดากวาดจนเด็กมาเลยเด้อ
ฮะ
กวาดจนเด็กมาเลย
โอ้ยแขนสิบ่ลอยบ่ซะ
ไอ้
<laughs>
ได้คะแนนพิเศษอยู่
เออ
ป้าดาเปิดรั้วหมดหรือยังครับ
ยังค่ะ ยังค่ะยังค่ะ เดี๋ยวกวาดนี้ก่อน มันกวาดตรงอื่นมันง่ายอยู่แต่มันกวาดไม้พรมนี่มันติดหนึบนะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ